เป็นการเปิดเอเชียนเกมส์นะแล้วก็ได้ถวายนะคะ ได้ร้องเพลงถวาย ทั้งสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะคะ แล้วก็สมเด็จพระพันปีหลวงนะคะ ก็ ตอนนี้ดูก็ยังเนี่ยสะอึกอยู่เลย เพราะว่ายังรู้สึกเป็นเกียรติที่หาที่สิ้นสุดไม่ได้แล้ว นั่นน่าจะเป็น moment ที่ทาว่าทาประทับใจที่สุดในชีวิตแล้วอะที่ได้ คือทุกพระองค์อยู่ตรงนั้น แล้วเราได้เป็นตัวแทนของประเทศชาติที่ได้ไปร้องในงานที่พิเศษมาก ๆ จริง ๆ อวดให้ลูกดูเลยบอกว่าเรเพราะว่าเรอะโทรมาหาทาเพราะว่าเขาอยู่กับคุณพ่อเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วเขาก็โทรมาถามบอกว่าคุณแม่ทราบข่าวหรือยังบอกว่าทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วก็บอกว่าเคย มามีเคยได้ร้องเพลงใช่ไหมบอกว่าเคยลูกกลับมาก็เอาให้ลูกดูเลย แล้วเขาก็บอกว่า I'm so proud of you I'm so แบบภูมิใจในตัวแม่บอกว่าโอ้ยอย่าภูมิใจในตัวแม่เลยเป็นเกียรติของแม่มากกว่าที่แม่ได้รับใช้งาน รับใช้พระองค์ท่าน.